โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูด้วยนะครับ อยู่กับผมเพชร PS MotoBike เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้า เอ็น เอส อาร์ คันนี้ ไปขับรถเล่นกัน จะออกไปเติมน้ำมันด้วยแหละ ก็เลยถือโอกาสนี้ในการถ่ายวิดีโอนะ ก็ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง PS MotoBike กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลย ตอนนี้ก็เป็นช่วงตอนเย็นๆนะครับของ อำเภอเมืองศรีสะเกษ แล้วเราจะขี่รถไปเติมน้ำมันกันที่ปั๊มปตท เส้น แถวยูเทิร์น
ก็ไม่ไกลมากจากหอผมนะ ถ้าขี่แป๊บเดียวก็ถึง แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ตัวสั่นๆยังไงไม่รู้อะ หิวข้าวมั้ง ถ้าคลิปนี้ไฟล์นี้เสียงดีก็จะเอาลงให้ดูนะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เป็นคลิปแรกด้วยแหละที่ มีเสียงพูด รู้สึกตื่นเต้นและประหม่านิดหน่อย แต่ก็ตั้งใจให้ทุกคนดู ตั้งใจทำให้ทุกคนดูด้วยแหละ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รถไฟเหรอวะ เออ เสียงรถไฟจริงๆด้วย ไอ้ รถเยอะจัง โอ้โห เออ ลืมบอกทุกคนไป กล้องที่ถ่ายตอนนี้เป็นกล้องมือถือนะครับ ยังไม่มี action cam เป็นของตัวเอง ก็เลยก็ เอาเท่าที่ตัวเองมีก่อนแล้วกัน ไม่อยากถ่ายให้ทุกคนดู อันนี้ซ้ายมือจะเป็น ตลาดใหม่นะครับ เขากำลังทำกัน เห็นไหม สวยดีนะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าราชภัฏศรีสะเกษ Let's go let's go ขอไปหน่อยนะครับขอไปหน่อยนะครับ เอาเกียร์หมดแล้ว อย่า โอ้ยโอ้ย หลุดลายหลุดลาย เอาไหมเอาไหม เออ ได้ดูคลิปของนบาสฟ้าใสไรเดอร์ ที่เขาลงคลิป เอ่อ ลงคลิปอาจารย์ดิเลกลง คลิปที่เกี่ยวกับ อาจารย์ดิเลกสอนขับมอไซค์อะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่แกสอนเกี่ยวกับการเข้าโค้งการควบคุมรถ เป็นการที่เป็นการสอนที่ ดีมากผมชอบมากๆเลย จะจะออกขวากันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ผมได้ จบการศึกษาม หก แล้วเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็ช่วงกำลังสอบเข้ามหาลัย พูดไม่ค่อยเก่งก็จะพยายามพูดอยู่นี่แหละ ฝึกฝึกฝึก ตอนเย็นๆก็รถก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ในเมืองเนี่ย อีสานชาบู ร้านค่อนข้าง โอเคนะราคา อร่อยด้วย ก็ตอนมากินก็มานี่ประจำอะ โอเคตอนนี้จะถึงปั๊มแล้ว อยู่ซ้ายมือเรานี่เอง เฮ้ย เมื่อยตัวไปหมด ขับรถทรงสปอร์ตเนี่ย ต้องหาเข้าร้านนวดซะแล้ว โอเค ถึงแล้วถึงแล้ว เก้าห้าเลยจาน โอเค
ผมครับ Yes. โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ เติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขี่รถไปเล่นโรงเรียนดีกว่า เดี๋ยวเราไปจบคลิปที่นู่นกันเลย
หมวกเริ่มหลวมแล้ว เยสเยส ซี บี อาร์ ป่ะ สายมุดสายมุดสายมุด โอเค นิดหน่อยนิดหน่อย พอได้กระฉับกระเฉง อึ๊บ โอ้ตำรวจ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นี่ก็เริ่ม เป็นกลางเมืองของศรีสะเกษแล้ว ตรงไปเรื่อยๆก็จะถึงโรงเรียนผมนะครับ โอเค ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้ว เขากำลังสร้างโดมเลย ผมอยู่ไม่ ผมอยู่ไม่ทันใช้หรอก จบก่อน จบปีนี้แหละ
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนที่ผมเรียนประจำแล้วห้องประจำก็คลิปโดยประมาณนี้แล้วกันของสำหรับคลิปนี้ ก็ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ